ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในวงการยานยนต์ นั่นก็คือ R-7 Semyorka รุ่นปี 2025 ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานมานี้ ซึ่งได้รับการปรับปรุงทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีอย่างครบถ้วนถือเป็นการกลับมาที่ทรงพลังของรถซีดานที่ผสานความคลาสสิกและทันสมัยได้อย่างลงตัว เหมาะกับผู้ขับขี่ที่ต้องการทั้งความแรง ความหรูหราและความปลอดภัยในทุกการเดินทาง R-7 Semyorka รุ่นใหม่นี้มาพร้อมการปรับโฉมที่โดดเด่นยิ่งขึ้นด้วยเส้นสายของตัวถังที่เฉียบคม ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่พร้อมระบบปรับระดับอัตโนมัติ ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว และกระจังหน้าทรงสปอร์ตที่ให้ความรู้สึกดุดันยิ่งกว่าเดิม ในปี 2025 นี้ยังเพิ่มสีตัวถังใหม่ให้เลือกหลายเฉดสี รวมไปถึงแพ็กเกจแต่งพิเศษที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและ luxury ให้กับรถมากยิ่งขึ้น ด้านราคา R-7 Semyorka ปี 2025 เปิดตัวด้วยราคาที่แข่งขันได้โดยเริ่มต้นประมาณ 1,290,000 บาทในรุ่นพื้นฐานส่วนรุ่นท็อปจะอยู่ที่ราว 1,690,000 บาทมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุด 245 แรงม้าจับคู่กับระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดขับเคลื่อนล้อหลังหรือขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะในบางรุ่น ซึ่งตอบสนองได้อย่างฉับไวและยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบทั้ง Eco Sport และ Comfort ในเรื่องอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง R-7 Semyorka ปี 2025 ทำได้ดีเยี่ยมโดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 13-10